หลังจากเราเปลี่ยน R แล้วเนาะ เราปรับไฟได้แล้วนี่110เลยดิ ออกมา110ตามแกนตล็อกนี่เนาะ แกนตล็อกมัน110เลย110เป็นน้ำ R ตัวเดียวนี่แหละนี่ก็ได้110แล้วเราวัดจริงเนาะ ดอกไฟตัวนี้มันก็ห่วยลงเวลาเราปรับ VR ตัวนี้ตัว R ตัวนี้มันขาด ตัวนี้เราปรับได้แล้ว ปรับขึ้นปรับลงได้แล้วเนาะ อุปกรณ์ปรับบ่ได้ นี่ VR ตัวนี้ ปรับได้แล้วเปลี่ยน R ตัวนี้ปรับได้ ไฟปกติไฟได้110แต่ว่าบ่ทันได้โดดเครื่องปกติ ได้110ตามแกนตล็อกมัน เพราะว่า เราเปลี่ยน R ตัวนี้ มันเพิ่มขึ้นเป็น 150K เพิ่มขึ้นซ้ำตัวนี้เลย เพิ่มเองที่ว่าเราสิปรับ VR ตัวนี้บ่ได้ VR 2,000 โอห์มเนาะเดี๋ยวนี้ก็ปรับได้แล้ว ลดได้ตามปกติ เฮ็ดให้ห่ออ้าวตัวนี้ไหม้เลย สาเหตุไฟเกินนะ วันหนึ่งคืนหนึ่งมันก็ไหม้แล้ว ห่ออ้าวตัวนี้ จะโดยเนาะ มับ ห่ออ้าวพดนี่มับแล้ว คือตัวนี้แหละ ข้าพเจ้าลบออกถอนออก เฮ็ดให้ห่ออ้าวตัวนี้ไหม้ หรือว่าช็อตวงจรลัดวงจรด้วยเพราะไฟมัน150โวลต์เด้ มันบ่อยู่ในกำหนด มันก็เพิ่มในเครื่องมันใส่มานานเนาะ มันก็เสื่อมอุปกรณ์มันนี่อุปกรณ์ที่เสียนี่มีนี่ สองตัวนี่แหละ มีห่ออ้าวเนาะ แล้วก็ ตัวต้านทานหนึ่งตัว ถือว่าสำเร็จแล้วไปปกติ ตามแคตตาล็อก